บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ คอยทางที่นางรองนะคะ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออายรับข้าวข้าหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจ ดำวอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดี
ครับสวัสดีครับ Nc sound ชลบุรีนะครับ
หวนคืนมาทวงความ
มาตามสัญญามาก่อนเวลานิดนึง
ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์
ครับรอคนเข้ามาชมกันก่อนนะครับ
คอยทางอายอยู่นางรอผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอาย อยู่นางรอ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Nc sound ชลบุรีด้วยนะครับ เรามาไลฟ์สดตู้ที่เราบอกว่าเราจะ มาไลฟ์สดให้ดูนะครับเป็นตู้ N C แปดคูณสอง นะครับ เอ็ม พี นะครับ กับ N C สิบห้า เจ วัน นะครับ
ทวง
ที่ใส่ดอกเหล็กหล่อนะครับ
ที่ดังแววมา
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Nc sound ชลบุรีด้วยนะครับ อันนี้เราไลฟ์กันอยู่ด้านหลังของร้านนะครับ
ความหลัง
ด้านหลังของร้านที่เป็นโชว์รูมสินค้า ที่เพิ่งจะทำเสร็จ
ที่
แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็คงต้องปรับปรุงกันอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามีพื้นที่
บ่
ให้เราสามารถที่จะเอาสินค้ามาแนะนำให้ลูกค้าแบบที่
สัญญา
จับต้องได้ลองได้ test ได้นะครับ
ดอกบัว
วันนี้เราก็จะ test
เนื้อ
เจ้าชุดนี้ครับ นะครับ
สายทานแม่มูลไหลหลังดังผ่านสวรรค์
เป็นตู้ sub ที่เล็กนะครับสามารถทำงานคนเดียวได้
ลอยล่องเรือ
ยกคนเดียวได้นะครับแล้วก็ตู้กลางแหลมที่เล็กเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะครับแต่ว่า
สุขเหลือสัญญา บ่นึกว่าแปรผัน
สามารถคุมพื้นที่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดู
สู่แนวสวรรค์ แห่งลำน้ำมูล
ระยะที่เดินกันอยู่เนี่ยประมาณยี่สิบกว่าเมตรนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่า
หัก บ่ จริงทอดทิ้ง
มันได้ไกลแค่ไหนนะครับ
น้ำมูลใส แต่น้ำใจหักคน นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียน บน ลวงหลอกสาวลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแมวดังสะกิดเตือนใจ
ครับสินค้านะครับผม
ที่
ได้ทดสอบทุกขั้นตอนนะครับก่อนจะมาเป็นแบรนด์ของ
ทำได้
Nc Sound ตู้ถูก
ทน
คิดค้นแก้ไขปรับปรุงจน เราได้เสียงที่สมบูรณ์แบบนะครับเราถึงได้นำมาผลิตแล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้าเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กหรือตู้ใหญ่นะครับประสิทธิภาพได้แน่นอนนะครับเดี๋ยวผมลองเดินให้ดูในครึ่งวงกลมนะครับ นะครับผมจะบอกว่าตู้ซับที่ออกแบบมานะครับก็ เดินครึ่งวงกลมเนี่ยเรา จะได้เสียงที่ หาจุดบอดน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีจุดบอดเลยแล้วก็กลางแหลมเนี่ยเราสามารถ คุมพื้นที่ได้แม้กระทั่งเป็นดอกแค่แปดนิ้วตู้ละสองดอกแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ต้องต้องลองมาฟังกันที่ของจริงนะครับถึงจะตอบโจทย์ของทุกคนได้นะครับไอการพูดให้ฟังบางทีมันก็แค่ โฆษณาสินค้านะครับ เข้ามานะครับเอาต่อนะครับคือการพูดให้ฟังเนี่ยมันก็เหมือนกับการลูกค้าโทรติดต่อเข้ามาขออภัยด้วยนะครับ
ทั้งที่เปิด
ก็จริงๆ ครับขออภัยด้วยครับการไลฟ์สดมีช่วงจังหวะลูกค้าโทรเข้ามาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Nc Sound ชลบุรีด้วยนะครับ ต้องลองมาฟังกันครับมีที่ให้ฟังมีอุปกรณ์ให้ลองมีทุกอย่างให้นั่นหมดนะครับถ้าเกิดใครอยากจะซื้อในส่วนของตู้ลำโพงแบรนด์ Nc Sound นะครับ มาทดสอบคุณภาพกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์อื่นๆที่ทางร้านขายอยู่ก็ยังมาเลือกได้นะครับว่าชอบได้แบบไหนอะไรแบบไหนนะครับ
อย่างแห้งถ้อยคำชี้แจงจากแม่
นะครับวันนี้เราไลฟ์สดสองรุ่นนี้นะครับ
คานทองกับน้องไม่พี่ ตัวน้องก็ตี จนมีทรัพย์สิน
ครับเป็นตู้เล็กๆนะครับ
ขอ
อ่า เอ็น ซี สิบแปด ไอ้ สิบห้า เจ วัน นะครับ
นะ
เป็น เอ็น ซี สิบห้า เจ วัน แล้วก็
นั้นจะ
เอ็น ซี นะครับ
ว่า
แปดคูณสอง นะครับ เอ็ม พี นะครับ อันนี้เป็นชุดสองคูณสี่ซึ่งแมทกันพอดีพอดีนะครับกับสิ่งที่ลูกค้าเอาไปใช้กันแล้วได้ผล ตามที่ทดสอบกันมาอย่างนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้กันนะครับสำหรับ
แผนใช้จุฬาเฮิร์บมาหลายปี
คน
ยอมรับว่า
คนที่ เราจะทำงานคนเดียวได้มีรถกระบะคันหนึ่งสามารถรับงานคาราโอเกะรับอะไรแต่ว่าโดยที่ทำงานคนเดียวได้นะครับตัวนี้ทำได้แน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Nc Sound ชลบุรีด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับผมใช้มิกเซอร์โปรยูโรเทคนะครับหนึ่งตัวนะครับ
หอบใจโซโซ
แล้วก็
มาวัดตะโก
ใช้ cross นะครับ
กราบหลวงพ่อร
เอ็น ทีซี
วย
เป็น cross อนาล็อกแล้วก็
มันติด
เป็น Equalizer เป็น เก้าหกหก นะครับดูที่ปรับแต่งไว้นะครับเราแฟดไว้นะครับ เราไม่ได้ไปใช้ Equalizer ในการปรับแต่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่า
ไม่
เราเอามาเพื่อคัดในสิ่งที่เราไม่ต้องการออกแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้น ผมอธิบายให้ฟังได้ว่า
หลวง
ถ้าเราคัด Equalizer แบบนี้แล้วเสียงมันได้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือการออกแบบตู้ที่สมบูรณ์แบบ
อำเภอ
เราก็เลยไม่ต้องไปใช้ Equalizer ไปยกตัวนู้นยกตัวนี้ขึ้นนะครับเราก็สามารถแฟดแบบนี้แล้วก็สามารถเซตในระบบเสียงโดยแค่ปรับแค่ cross นะครับแล้วก็
ต่องานเต็ม
ปรับ mix mix ก็ยังแทบจะเป็นแฟดนะครับที่ที่เราใช้อยู่ตรงนี้นะครับ
งาม
นะครับก็แทบจะเป็นแฟดนะครับเพราะฉะนั้น
ดี
ถ้า
เป็น
ใครออกแบบตู้ที่สมบูรณ์นะครับ มันจะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันสามารถ control เสียงได้ง่ายกว่านะครับ
คาถา
สำหรับตู้ที่ได้สูตรนะครับก็คือจะเป็นสไตล์นี้นะครับอันนี้ใช้ power สองตัวนะครับตัวหนึ่งขับกลางแหลมนะครับ นะครับแล้วก็ใช้กับมอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับสำหรับเป็นสี่ channel ตัวหนึ่งแล้วก็ ขับเบสตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Pro Eurotech กับ เอส เอ อี นะครับ
กับเขาบ้าง
นะครับที่เอามาใช้เป็นขุมพลังในการ
หลวง
test แล้วก็ทดสอบให้ดูวันนี้นะครับเหมือนกับวันนี้ผม demo ให้ดูนั่นแหละครับนะครับ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก
นะครับอันนี้ฟังเสียงตู้กลางแหลมนะครับที่ความสมบูรณ์ของตู้กลางแหลมนะครับ
แผ่บุญบันดา แก่ที่
แล้วก็ความสมบูรณ์ของตู้เบสนะครับเราสามารถใช้แค่สิบห้านิ้วเนี่ย
ทา ช่วย
ไปรับงานได้นะครับสิบห้านิ้วสองคู่
บาปที่เคยทำ
ถ้าถามผมว่าได้อะไรจาก
พ้นความสวย
จากสิบห้านิ้วสองคู่คุณก็จะเทียบได้กับสิบแปดนิ้ว
ที่ยังล้มป่วย
สามตู้นะครับทำได้แน่นอนนะครับ
รวย ช่วยท
นี่ครับสำหรับี่ถ้าเป็นตู้
ทา
Nc sound นะครับทำสามารถทำแบบนี้ได้แน่นอน
สัพพุทธ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สัจจานิ เกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุสาธุสาธุ
ครับผมก็จะถอยไกลออกไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่เรามีพื้นที่ให้ถอยนะครับ เพลงที่เรามาเปิดนะครับผมก็เปิดจาก คอมพิวเตอร์เปิดจากไอ้ YouTube มาเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้ เพลงที่ทำมาพิเศษหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะนั้น ตู้ที่ดีจะต้องสามารถใช้ได้กับทุกเพลงที่เปิดไม่ใช่ว่าต้องจำกัดไปเปิดกับเพลงอะไรนะครับ
พ่อช่วยดล
เพราะนั้นอันนี้สิ่งที่ทำมาให้ดูนะครับอันนี้เป็นแค่ตู้เบสสิบห้านิ้วนะครับของ Nc Sound นะครับ ยังดังขนาดนี้นะครับ
หลวงพ่อ
นะครับ เอ็น ซี สิบแปด เจ วัน เอ็น ซี สิบห้า เจ วัน เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่เราขายเยอะเพราะว่าน้ำเสียงดีแล้วก็ ในส่วนของคุณภาพเสียงที่ออกมาทุกคนก็จะรู้กันว่ามันทำได้ดีมากๆตัวหนึ่งเลยแหละครับ ก็ฝาก แนะนำสินค้าไว้ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เจ็บที่เคยโดน
ส่วนตู้ บี ซี เอฟ นะครับก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประกอบอยู่พอดีของมันหมดนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามาไลฟ์สดให้ดูเช่นกันนะครับในส่วนของตู้ เอ็น ซี สิบแปด บี ซี เอฟ นะครับเพราะตอนนี้ก็คือ เอ่อมีอะไรก็ทำให้ดูไปก่อนวันนี้ตั้งใจเอาสิบห้านิ้วมาทำให้ดูเพราะว่า สิบห้านิ้วเนี่ยมีคนถามผมหลายครั้งว่าเฮ้ยสิบห้า สิบห้านิ้วสี่ใบเนี่ย จะสามารถเอาไปเทียบกับสิบแปดนิ้วได้ไหมผมบอกได้เลยว่าสิบห้านิ้วสี่ใบของ Nc Sound นะครับเรา
คนที่ชอบที่ตัว
ใช้เทียบเท่ากับสิบแปดนิ้วสามใบนะครับอันนี้ทำได้แน่นอนนะครับมาทดสอบได้นะครับมีพื้นที่ทดลองให้ท่านทดลองนะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
หักหักหักเธอให้ก็ทวิตเตอร์เทรนของ
แล้วตู้ Nc Sound ทุกรุ่นนะครับเป็นตู้ที่
หักเธอให้ก็การบินไทยหักไกลก็ฟ้าพุท
ใช้ได้กับ
หักหักหักเธอให้ก็เซ็น
ดอกที่ไม่ค่อยจำกัดเท่าไหร่นะครับก็คือ Worldwide ก็ว่าได้คือใช้ดอกดอกอะไรก็ดังนะครับ
เธอก็ใจความเป็นคนไว้เห็นเธอมาไล่ละ
แล้วก็
ยายาเด้อให้ผู้
มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือใช้เพลงแนวไหนก็เปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแดนซ์ไม่ว่าจะเป็น
คือน้ำใด ยายาเด้อให้ หลายคนไปเธอ นะ
ป๊อป
ยายาเด้อให้ตัวใจเฮาบ่ดีคือจังหน้าตา
อะไรทุกอย่างได้หมดแม้กระทั่ง เพลงจีนหวานๆที่เราต้องการรายละเอียดเสียงเนี่ย
เดียวก็พอ
เราสามารถทำได้นะครับ
เด้ออย่าคิดอย่าคิดตัวกัน บ่สั่นตายแท้ละเธอ ถ้าเธอ
เดี๋ยววันนี้จะลองเปิดเพลงหลายๆแนวให้ฟังนะครับ
ตัวเขาก็สิขอบอก ที่ลงเฟซชิวถล่มทั่วโลกลมเบิดเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันไว้เป็นปึกจอยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยน้อยให้ซอยให้เธอใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว โอ้ โอ้ห้ามตัว โอ้ ห้ามตัว
เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตู้กันนะครับ ตู้นะก็จะเป็นขนาดห้าสิบคูณห้าสิบนะครับลึกหกสิบนะครับ ทำงานคนเดียวสบายบือนะครับ สวัสดี เชฟฮ่องกงนะครับเสแตงเสแตงนะครับ ก็อันเนี้ยเอาให้ดูนะครับอันนี้เป็นตู้เล็กๆแต่ให้เสียงที่ดีมากๆนะครับก็คือแปดคูณสอง เอ็ม พี นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็น ซี สิบห้า เจ วัน นะครับเสียแต่งก็ของของเสียก็เป็นสิบแปดนะครับก็จะ ได้ลูกโตกว่านี้อีกนะครับแต่สิบห้าเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนทำงานคนเดียวซึ่งปัจจุบันเรารับงานกันไม่แพงอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเราต้องจ้างลูกน้องมันจะไม่เหลืออะไรเลยแต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่ทำมาไว้สำหรับรับงานคนเดียวนะครับลูกค้าบางท่าน เอาใช้รถกระบะคันหนึ่งแล้วก็ทำงานคนเดียวได้เลยนะครับที่ในทีมผมที่เอาไปใช้ใช้กันนะครับก็เลยเอามาแนะนำให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน
ข้า แต่โชคชะตา วันมันสูญอยู่ถึงตากับแค่ อยากสิจอ
นะครับ
ไล่เบิ่งสายแดนสองสิแม่
นะครับ
โอเกี่ยวหรือบ่ ไอ้คำเออเป็นอย่างนักจังหัวพอใจเฮา
คือน้ำเขาสิโลสิลมแน่นอน
คำว่ามันแค้นขาจะลอมันไปใส่บ่พอ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอ็น ซี Sound ชลบุรีด้วยนะครับ
สุดสิวอสุดสิทนความคณิงหา ปลอยของกลางทะเลน้ำตาเอวสุดปลายฟ้า บ่พอทางไปต่อ
จักเป็นกรรมหรือเวรจักสิลีสิเวนจังไหนแน่นอน
แม่นบ่ห่วงเขาโกเกี่ยวเกี่ยวคอทางเฮานี่นอ จังไม้มันห่างกัน
ครับผมใครใช้ตู้ เอ็น ซี Sound อยู่นะครับทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นตู้ที่สามารถเซตในระบบเสียงได้ค่อนข้างง่ายทำ
ให้แก่
sound ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้กลางแหลมไม่ว่าจะเป็นตู้ sub ไม่ว่าจะเป็นตู้ line array นะครับซึ่ง
สายแน่นเฮา
ทุกคนที่ได้ใช้นะครับก็ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ
หรือ ไปต่อ
เพราะนั้น ถ้าใครยังสงสัยในคุณภาพนะครับผมอยากให้
พลา
ลองมาฟังเสียสละเวลากันนิดนึงนะครับเข้ามาที่ร้านนะครับเรามีสถานที่ทดสอบ เรามีตู้ให้ลองมี power ให้ test มีทุกอย่างนะครับ
อาย
สำหรับ
มา
คุณภาพเป็นยังไงท่านจะเป็นคนตัดสินนะครับ
บน
ไอ้ที่ผมพูดให้ฟังผมก็พูดตามสิ่งที่ผมคิดไว้ที่ผมทำไว้นะครับ
ของอาย
แต่ที่เหลือก็อยู่ที่
อย่าใจแน่คน
ลูกค้ามาพิสูจน์เองนะครับว่าคุณภาพได้อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ
วอน
วันนี้เราทดสอบแค่สิบห้านิ้วกับแปดนิ้วเท่านั้นเองนะครับ ก็ได้เสียงประมาณนี้นะครับ
นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นจังว่าคนเกี่ยวลงใส่สาในโลกาดงโลก มีสังหักรวมห้องดีหายไม่ใส่กัน ปิดพันส่วนละวันเกี่ยวเพื่อเดี่ยวดังเดียวเกี่ยวกายพัฒนกาวเวทเอาโฮมซ้อน มาถึงตอนวัดพ่อจ่อบอพ่อควรสี่ดวนว่าพวกนิท่านแห่งมันมีแจสองบาข่าวกับนางงามหน่อยอ่อนบุพกรรมน้ำซอนหอดบอนสีวังทางมูเจ้าคอยฟังเอาเด้อ ตั้งแต่ข่าวนั้นญาติบุญลำไปอายขึ้นนำแต่เจ้าอยากให้เด้ อยากเอามาเป็นผู้สอนเสือ คนิ่งน้ำเศร้าคำอยากพ่อหน้าก่อนคำเบิ่งอีกจักเทือน้ำเดียวบ่น้ำแม่บุญเหลือบ่อีกจักเทือตายอ้ายบ่ว่า
ลองเปิดเพลงจีนเมื่อกี้
จังเอียงก็ได้
เพลงจีน
คนแหนแหน
ไฟเวฟเนี่ย
ว่าแล้วตายมนต์ดำไปตายหน้าคำเจ็บกะโห ดอก แผนกระดิ่งคำสิสอน
ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับว่าเป็นเพลงในแบบต่างๆนะครับ
จง ตาอ่อน กระดิ่งคำดังเพลงก่อน
สวัสดีคุณมานิตนะครับ
น้องสิสอน
อ๋อทำกับแก้มอยู่หอบกับแก้มมาด้วยครับ ผมรอกินอยู่ผมมีเหล้าแต่ไม่มีกับแก้มนะครับ
นางหน้าตายิ้มกระดิ่งดังมวนมวนก็หอกใจเต้น
เดี๋ยวจะลองให้ฟังเพลงที่มีรายละเอียดดนตรีเยอะๆนะครับ
เอาแนบ
ว่าเสียงดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองต้องลองมาฟังกันดูนะครับ
นี้ก่อนจับว่าได้จักเทือแนวมันเสื้อหน้ามันใจเต้นเดินนี้ลองบาดนี้ลองบาดนี้สิ
ที่ทดสอบอยู่เป็น เอ็น ซี สิบห้า เจ วัน แล้วก็ เอ็น ซี แปดคูณสอง เอฟ พี นะครับเป็นตัวที่ขายดีทั้งคู่นะครับสองตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีทั้งคู่นะครับก็ต้องลองมาฟังดูนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะลองให้ฟังเพลงที่มีรายละเอียดดนตรีเยอะๆนะครับ
空白情悠悠，映向黄梅伶仃歌。谁情深付应家客？
นะครับวันนี้ก็เป็นเพลงแนวเพลงจีนนะครับก็จะมีดนตรีปีกย่อยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ
前拂松落，好女一目笑外色。轻轻说，木兰见此调半生，心相约，心相约，情满歌。不自禁，不。解开我最神秘的等待，星坠落，风在吹动，
วันนี้ทำให้ดูไม่ต้องรองาน demo นะครับเรา
在
demo ให้ดูเลย
家里涌入怀
นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีไปยังทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
相信我
วันนี้ลองฟังแนวเพลงที่เป็นเพลงต่างประเทศดูบ้างนะครับ
不变的真心，
ว่ารายละเอียดดนตรีที่
千年等
มากๆชิ้นนะครับตู้ Nc sound สามารถถ่ายทอดได้ไหมนะครับ
待有我承诺。无论经过多少的寒冬，我绝不放手。이제 나의 손에 잡고 눈에 감아요. 우리 사랑해도 남들 생각해봐요. 우리 너무 사랑해서 아파서 내요. 서로 사랑하는 남들 눈 떼서내요.
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูให้เขาจะเอาไอ้นั่น
每一夜被心痛穿越，思念将没有终点。早习惯了孤独相随，我微笑面对。相信我，我选择等待，再多苦痛也不闪躲。只有你的温柔能解救无边的冷漠。이제 나의 손에 잡고 눈에 감아요. 우리 사랑해도 남들 생각해봐요. 우리 너무 사랑해서 아파서 내요. 서로 사
แดงแดง
랑하는 남들 눈 떼서내요.让爱成为你我心中那永远盛开的花，穿越时空绝不低头，永不放弃的梦。우리 너가 사랑해서 아파서 나요 서로 사랑 나만 누다서네요 让爱成为你我心中那永远盛开的花。
สวัสดีครับคุณยอนเลนะครับ
우리 서정해줘 나서 잊지 너 만나요 唯有真爱最。
ครับลองเปลี่ยนแนวเพลงกันไปเรื่อยๆนะครับจังหวะที่เราไลฟ์สดกันอยู่นะครับ ครับอย่างที่บอกนะครับตู้เราสามารถเล่นเพลงได้ทุกแนวนะครับ ก็จะลองให้ดูทุกแนวเลยนะครับ ครับก็ได้ทุกแนวนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับเสียงด้านข้างเสียงด้านหน้าได้หมดนะครับสำหรับตู้ Nc Sound เกือบทุกรุ่นนะครับการดีไซน์การออกแบบตู้มา เรื่องตู้ต้องไว้ใจผมครับ เพราะว่าการออกแบบนะครับ เราเน้นเรื่อง ตู้เป็นหลักนะครับ ออกแบบให้ตู้ได้สูตรเป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะรองรับกับดอกได้หลาย ๆ แนวนะครับ แล้วก็รองรับกับเพลงได้หลาย ๆ แบบนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าในเรื่องของคุณภาพนะครับ ไว้ใจกันได้นะครับสำหรับตู้ Nc Sound ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางแหลม ไม่ว่าจะเป็นซับนะครับ รับประกันเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ที่มาทำในตู้ให้คุณก็ต้องสบายใจได้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ไม่ว่าจะเป็นตะแกรงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราผลิตมาอย่างดี เพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้ได้นานๆนะครับ ครับก็วันนี้นะครับก็คงจะลาจอไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้แนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับในวันต่อๆไปเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูในทีละรุ่นทีละแบบนะครับแล้วก็ใช้กับ power อะไรอะไรยังไงนะครับก็จะมาให้ดูอย่างนี้นะครับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับ